สวัสดีครับผม extern ธนภูมิเงินทองมากครับ วันนี้จะมานำเสนอใน scenario ที่ 3 นะครับ หัวข้อเกี่ยวกับ Antibiotics for acute appendicitis นะครับผม ก็มาดูที่ scenario ของเรานะครับ ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะทราบกันแล้วว่า gold standard ในการรักษา appendicitis นะครับ ก็คือการทำ appendectomy แต่ว่าก็มีการศึกษาที่ตามมาเรื่อยๆครับว่าการให้ antibiotics เนี่ยก็มี success rate ที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับการทำ appendectomy เหมือนกันนะครับ โดยที่ว่าการใช้ antibiotic ในการรักษา appendicitis เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะสนใจในการ discuss กันในวันนี้นะครับ มาดูที่คำถามแรกนะครับ ก็คือให้หา evidence ที่จะมา support หรือว่า disprove เกี่ยวกับการใช้ antibiotic ในการรักษา appendicitis นะครับ โดยที่ว่าผมก็จะใช้การ search ข้อมูลใน PubMed เป็นหลักนะครับผม โดยที่ว่าจะใช้ search term แล้วก็ filter ดังนี้นะครับ มาดูที่ paper แรกนะครับ เป็น paper ที่ตีพิมพ์ใน BMC Surgery นะครับ เมื่อปี 2019 นะครับผม โดยที่ว่าเป็น Meta Analysis ดังที่แสดงเลยนะครับ โดยที่ว่าใน paper นี้เนี่ย จะมี criteria ในการศึกษาเนี่ย โดยการแบ่ง adult นะครับที่ suspected หรือว่า diagnosed เป็น acute appendicitis แล้วนะครับ ออกเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกเป็นในกลุ่มของ uncomplicated appendicitis นะครับ กลุ่มที่ 2 เป็น complicated และกลุ่มที่ 3 เป็น randomized control trial นะครับผม โดยที่ว่า outcome ที่สนใจในการศึกษาของ paper นี้เนี่ยก็เป็นดังที่แสดงเลยนะครับ โดยที่ว่าปัจจัยที่เราสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ overall effective rate นะครับ แล้วก็ recurrent appendicitis mortality rate ส่วน secondary outcome เนี่ยครับจะเป็นในเรื่องของ antibiotic related หรือว่า surgery related morbidity นะครับ length of hospital stay แล้วก็ length of sick leave นะครับผม โดยที่ว่าผลการศึกษาก็เป็นดังที่แสดงในตารางนะครับ แต่ว่าข้อสรุปของการศึกษาใน paper นี้เนี่ยก็สรุปได้ว่าในทั้งกลุ่มของ complicated และ uncomplicated acute appendicitis นะครับ การใช้ antibiotic เนี่ยจะมี lower effective rate แล้วก็ higher relapse rate นะครับ ในขณะที่ตัว antibiotic เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับการที่มี complication ที่ต่ำกว่า แล้วก็การนอนโรงพยาบาลที่น้อยกว่านะครับ เมื่อเทียบกับการทำ appendectomy นะครับผม โดยที่ว่าถ้าเราพิจารณาในส่วนของ effective rate ของ antibiotic เนี่ยก็จะไม่ได้ถือว่าต่ำมากนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60-80% นะครับ แล้วแต่ paper ไปนะครับผม แต่ว่าเมื่อเทียบกับทางการทำ appendectomy เนี่ยก็ยังถือว่ามีความต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญอยู่ครับ ต่อมาเป็น paper ที่ 2 นะครับ ตีพิมพ์ใน JAMA Surgery นะครับ เมื่อปี 2022 นะครับ ก็คือหัวข้อดังที่แสดงเลยนะครับ โดยที่ว่า paper นี้จะแตกต่างจาก paper ที่ 1 นะครับ เพราะว่าใน paper ที่ 1 เนี่ยจะสนใจทั้งกลุ่มของ complicated และ uncomplicated appendicitis นะครับ แต่ว่าใน paper ที่ 2 นี้เนี่ยจะสนใจเฉพาะในส่วนของ uncomplicated appendicitis เฉยๆนะครับ โดยที่ว่า primary outcome ที่สนใจใน paper นี้เนี่ยก็เป็น treatment success rate ที่ 30 วันนะครับ ส่วน secondary outcome ที่สนใจเนี่ยจะเป็น major complication นะครับ ทั้ง 2 กลุ่มทั้งกลุ่มของ antibiotic แล้วก็กลุ่มของการทำ appendectomy นะครับ โดยที่ว่าผลการศึกษานะครับได้ข้อสรุปดังนี้นะครับก็คือไม่มีความแตกต่างกันนะครับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติทั้งในด้านของ success rate นะครับกับตัว adverse event นะครับของกลุ่มที่ทำ appendectomy แล้วก็กลุ่มที่ได้ antibiotic นะครับโดยที่ว่า หัวข้อที่มีแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญของทั้งสองกลุ่มเนี่ยครับก็คือในเรื่องของการนอนโรงพยาบาลครับกับตัวของ recurrent rate ก็คืออย่างที่ได้แสดงไว้นะครับว่าการให้ antibiotic เนี่ยจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในเรื่องของว่าจะนอนโรงพยาบาลได้นานกว่า แล้วก็มี recurrent rate ที่สูงกว่ากันนะครับเมื่อเทียบกับ antibiotic กับตัว appendectomy นะครับซึ่งจะเห็นว่า2 paper นี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับทั้งในแง่ของข้อมูลแล้วก็การนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าไปคนละทางกันเลยนะครับระหว่าง paper แรกกับ paper ที่2ครับผม ต่อมา paper ที่3นะครับเป็น paper ที่ตีพิมพ์ใน BMC Surgery นะครับเมื่อปี 2023 นะครับก็คือหัวข้อดังนี้ครับตัว eligible criteria เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ paper ที่2นะครับก็คือจะสนใจในเฉพาะกลุ่มของ uncomplicated appendicitis นะครับโดยที่ว่า primary outcome ที่สนใจใน paper นี้เนี่ยก็คือใกล้เคียงกันครับก็คือเป็นในส่วนของ cure rate of complication free treatment แต่ว่าจะสนใจในระยะยาวหน่อยก็คือระยะ 1 ปีนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยเป็นเรื่องของ complication ไม่ว่าจะเป็น complication ทั้งหมดนะครับหรือว่า complication หลังจากการทำ appendectomy นะครับแล้วก็อย่างที่4เนี่ยก็คือ เป็นในส่วนของ complicated appendicitis นะครับหลังจากการ treatment นะครับผม โดยที่ว่า secondary outcome ที่สนใจเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันครับแต่ว่าสาเหตุที่เลือก paper นี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือ paper นี้เนี่ยจะมีการสนใจเรื่องของ quality of life หลังจาก treatment ด้วยนะครับก็เลยเลือก paper นี้ขึ้นมาเพิ่มนะครับผม โดยที่ว่าข้อสรุปของ paper นี้นะครับก็คือได้ผลการศึกษาเนี่ยเป็นไปตามที่แสดงเลยนะครับแต่ว่าข้อสรุปก็คือว่า antibiotic เนี่ยเมื่อเทียบกับการทำ appendectomy แล้วนะครับจะเห็นว่ามี success rate ที่ต่ำกว่านะครับแล้วก็ complication ที่ต่ำกว่าด้วยเมื่อเทียบกับการทำ appendectomy นะครับก็คือจะไปในแนวทางเดียวกันกับ paper ที่1นะครับผมแต่ว่าในส่วนของ recurrent rate กับตัวของ duration ของการนอนโรงพยาบาลเนี่ยครับจะเห็นว่าใน paper ที่3เนี่ยก็ยังมีความแตกต่างออกไปจาก paper ที่1แล้วก็ paper ที่2นะครับก็คือใน paper นี้เนี่ยสรุปว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับในส่วนของ recurrent rate กับ duration ของการนอนโรงพยาบาลนะครับผม แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่เราสนใจใน paper นี้เนี่ยก็คือในส่วนของ quality of life ครับซึ่งข้อสรุปก็คือทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ appendectomy หรือการให้ antibiotic เนี่ยก็คือไม่มีความแตกต่างกันนะครับผม ต่อมา paper ที่4 paper สุดท้ายนะครับที่หามาในคำถามที่1นะครับก็คือ paper ที่ตีพิมพ์ในเป็น World Journal of Emergency Surgery นะครับเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยว่าเป็น Meta Analysis เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง criteria ที่สนใจใน paper นี้เนี่ยก็จะเหมือน paper ที่2และ paper ที่3นะครับก็คือจะสนใจในกลุ่มของ uncomplicated appendicitis นะครับผม โดยที่ว่า outcome ที่สนใจเนี่ยก็คือใกล้เคียงกันเลยก็คือในส่วนของ treatment success rate นะครับแล้วก็ treatment efficacy หลังจาก 1 ปีที่ follow up ไปนะครับแล้วก็ตัวของ post op complication ส่วน secondary outcome เนี่ย paper นี้ที่เราสนใจเพิ่มขึ้นมาจาก paper ที่ผ่านๆมานะครับก็มีในเรื่องของ cost ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวของ quality of life ด้วยเช่นกันนะครับ โดยที่ว่าผลการศึกษาก็เป็นไปดังตารางเลยนะครับได้ข้อสรุปก็คือว่าตัวของ antibiotics เนี่ยครับจะเห็นว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีราคาที่ถูกกว่านะครับแต่ว่าก็ข้อสรุปอีกอันหนึ่งที่ใกล้เคียงกับ paper อื่นๆที่ผ่านมาเลยก็คือตัว effective เนี่ยจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ surgical treatment นะครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วไอตัว quality of life เนี่ยที่เราบอกว่าเราสนใจใน paper นี้เนี่ยหลังจากการทำ meta analysis แล้วพบว่าข้อมูลเนี่ยไม่เพียงพอที่จะมาทำ meta analysis ได้นะครับในส่วนหัวข้อของ quality of life นะครับผม ก็เลยนำไปสู่จากการหาข้อมูลเนี่ยนำไปสู่คำถามที่2นะครับก็คือเราจะรักษาผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบโดยใช้ยาปฏิชีวนะได้หรือไม่นะครับผม ก็จาก paper ทั้งหมดที่ผมหามาเนี่ยที่ได้แสดงไปเนี่ยครับจะเห็นว่าทั้ง4 paper เนี่ยมีข้อสนับสนุนแล้วก็ข้อสรุปที่แตกต่างกันในบางเรื่องนะครับโดยที่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยครับจะสรุปว่าตัว antibiotic เนี่ยครับจะมี treatment success rate ที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ appendectomy นะครับแต่ว่าที่สิ่งที่แลกมาก็คือในส่วนของ complication ที่ต่ำกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีการนอนโรงพยาบาลที่น้อยกว่านะครับแต่ว่าบาง paper ก็จะให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกันเองด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะรักษาด้วย antibiotic ในผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบนะครับเราจะเลือกยังไงนะครับก็คือผมคิดว่าการให้ antibiotic ในการรักษา appendicitis นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่มันสามารถทำได้นะครับแม้ว่า success rate ของมันเนี่ยจะต่ำกว่า appendectomy ก็ตามนะครับแต่ว่าเมื่อเราไปดูตัวเลข success rate จริงๆของ antibiotic แล้วนะครับก็คือทุกๆ paper เนี่ยก็คือ success rate ไม่ได้แย่เลยนะครับผมก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 60-80% นะครับแล้วแต่งานวิจัยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมุติเราผู้ป่วยมีความเสี่ยงมากๆจริงๆเนี่ยครับที่จะทำ appendectomy เนี่ยการให้ antibiotic ในการรักษา appendicitis นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับแต่ว่ายังไงก็ต้องตัดสินใจร่วมกับผู้ป่วยนะครับผม ต่อมาคำถามที่3คำถามสุดท้ายนะครับก็คือในหัวข้อเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับ pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับมีผลต่อโรคและก็การรักษา appendicitis อย่างไรนะครับผม หลังจากนั้นผมก็เอาคำถามนี้เนี่ยไป search ในตัว PubMed เช่นเดียวกันนะครับก็คือจะได้ paper ออกมาทั้งหมดดังนี้นะครับผม ก็คือ paper ที่1นะครับเป็น Meta Analysis เช่นเดียวกันนะครับที่ตีพิมพ์ใน Journal of Gastrointestinal Surgery นะครับเมื่อปี 2021 นะครับ โดยที่ว่า criteria ของ paper นี้เนี่ยก็เป็น Meta Analysis เช่นเดียวกันนะครับผมจะเป็น ผู้ป่วยนะครับที่ได้รับการรักษาด้วย non-operative management ของ acute appendicitis นะครับในช่วงโควิด -19 นะครับผม โดยที่ว่า เอาคำที่สนใจของ paper นี้เนี่ยครับก็คือจะสนใจในเรื่องของ การใช้ non operative management ในการรักษา appendicitis นะครับในช่วงของโควิด -19 เนี่ยเทียบกับ ก่อนโควิด -19 เนี่ยมีการแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของ failure rate ด้วย แล้วก็ secondary outcome เนี่ยจะเป็นตามนี้เลยนะครับก็คือ complication การนอนโรงพยาบาลนะครับ readmission mortality แล้วก็ rate of negative appendectomy นะครับก็คือหมายความว่าหลังจากทำ appendectomy ไปแล้วแต่ว่าผล patho เนี่ยไม่ใช่ appendicitis นะครับผม โดยที่ว่าข้อสรุปก็เป็นไปดังนี้เลยนะครับผมก็คือสรุปว่าการให้ non operative management เนี่ยในยุคโควิด -19 เนี่ยครับมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด -19 นะครับแต่ว่า ไม่มีความแตกต่างกันนะครับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติในเรื่องของ failure rate และก็ complication rate นะครับในส่วนของการรักษาด้วย non operative management นะครับในช่วงของโควิดและก็ก่อนโควิดนะครับผม ต่อมา paper ที่2เนี่ยครับจะเป็น RCT นะครับที่ตีพิมพ์ใน Journal of Surgical Research นะครับในช่วงปีตุลาปี 2023 ที่ผ่านมานะครับในหัวข้อเป็น Higher Rate of Complicated Appendicitis During the COVID-19 Pandemic นะครับ A Year to Year Analysis นะครับผม ก็หัวข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นการสนใจในผู้ป่วยที่เป็น acute appendicitis นะครับในช่วง 12 เดือนก่อน แล้วก็ 12 เดือนหลังนะครับหลังจากการมี COVID-19 pandemic นะครับผม โดยที่ว่าผลที่ได้ก็คือตามนี้เลยครับ ก็คือข้อสรุปนะครับก็คือบอกว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับของ complicated แล้วก็ perforate appendicitis นะครับ แต่ว่าในส่วนของ percentage ของ patient เนี่ยที่ได้รับการ รักษาด้วย non operative management เนี่ยก็คือการให้ antibiotic เนี่ยครับกับ success rate เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือว่าหลังช่วงโควิดนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับเป็น paper สุดท้ายครับ paper ที่3เนี่ยเป็น paper ที่ตีพิมพ์ในBJS นะครับเมื่อปี 2022 นะครับ โดยที่ว่า paper เนี่ยสาเหตุที่เลือกมาเพราะว่าจำนวน population ที่ศึกษาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็คือศึกษา มากถึง9ล้าน5แสนคนนะครับผมในช่วงของ pandemic area ของ COVID-19 นะครับในประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ โดยที่ว่า primary outcome เนี่ยก็คือเป็น the date of first record of appendicitis นะครับผมโดยแล้วก็ secondary outcome เนี่ยจะสนใจในเรื่องของ โควิดนะครับกับวัคซีนโควิดนะครับผม โดยที่ว่าข้อสรุปหลังจาก ข้อสรุปจาก paper นี้นะครับก็คือมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับของความเสี่ยงที่จะเกิด appendicitis นะครับหลังจากโควิด -19 infection นะครับ แต่ว่าในส่วนของการได้รับวัคซีนโควิดกับ appendicitis นะครับก็คือพบว่าไม่ได้พบว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกันนะครับ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับผม ก็ทั้งหมด paper ที่หามาเนี่ยก็จะ สรุปเกี่ยวกับ appendicitis กับช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับผมก็ขอสรุปคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งก็คือจาก paper ทั้ง3เนี่ยจะสรุปได้ว่า หนึ่งเลยนะครับก็คือการติดโควิดเนี่ยครับอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด acute appendicitis ตามมาได้นะครับผมในขณะที่การได้รับวัคซีนโควิดไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตามเนี่ยครับไม่มีผลต่อการเกิด appendicitis นะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการรักษา appendicitis นะครับพบว่าในช่วงของโควิด -19 เนี่ยจะมีการใช้ non operative management ที่มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือไม่ว่าจะเป็น success rate หรือว่า complication เนี่ยก็คือไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะครับเมื่อเทียบกับก่อนโควิดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พบจากการศึกษานะครับก็คือพบว่าในช่วงโควิดเนี่ยจะมี complicated appendicitis มากกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว rupture หรือว่า complicated appendicitis เองนะครับเมื่อเทียบกับก่อนโควิดนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับก็จบแล้วครับสำหรับ scenario ที่3ครับขอบคุณครับ